สิงโตมังกรครับสมาคมอุปกรณ์จีนนะครับ มังกรคู่อีกแล้วนะครับ
ที่ได้มอบมังกรมอบสิงโต
เรามาดู
สามารถเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก
ครับสมาคมอุปกรณ์จีนนะครับสมาคม สมาคมจีนนะครับ สมาคมจีนนะครับ
สิงโตหมายถึงความมั่งคั่ง สีเหลืองความเจริญรุ่งเรือง สีส้ม หมายถึงความเป็นสิริมงคลสีชมพูหมายถึงความรักความเมตตานะครับ จากเจ้าภาพของเราครับคุณสุกัญญานะครับคุณสีของเรา มอบความมั่งคั่งความร่ำรวยความสุขสำเร็จและความรักความเมตตาให้กับพี่น้องชาวประโคนชัย
โอ้เด็กปีนขึ้นนะครับเด็กปีนนะครับ
เอาละครับตอนนี้ กำลังต่อตัวให้ชมเป็นน้ำจิ้มนะแต่คืนนี้เขาบอกว่า มี ตื่นเต้นกว่านี้ นะครับ คืนนี้ตื่นเต้นกว่านี้ เราต้องเงียบเสียงให้เขามีสมาธิสักครู่นะครับ โอ้ใช้คนกี่คนเนาะ
ตอนนี้สิงโตมังกรทองคณะสมาคมอุปกรณ์จีนนะครับ ใครที่จะติดต่อสิงโตมังกรทองคู่
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะ
ติดต่อเฮียเต็กได้นะครับติดต่อคุณเต็ก
ต่อตัวหน่อยครับโอ้โห น่าจะสูงประมาณเกือบ10 เมตร แล้วคืนนี้จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมที่ลานด้านหลังศาลเจ้าพ่อหลักเมืองได้ครับ ขอความมงคลขอความร่ำรวยจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญคณะกรรมการจัดงานประจำปีได้ร่วมกันถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวรถประชาสัมพันธ์เราขยับไปข้างหน้านะครับเปิดการจราจรตรงนี้ เรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะครับถ่ายรูป ประวัติศาสตร์ ภาพแห่งความสวยงาม ใหญ่อลังการ เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง ช่างภาพครับ ร่ำรวยตลอดปีและตลอดไป ครับผม ขอให้เจ้าภาพสวยสวย สวยวันสวยคืนร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ เอาครับบันทึกภาพ โอเค ครับผม ครับค่ำคืนนี้ 19 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ 19 นาฬิกาโดยประมาณ เรามาชมการแสดงของมังกร
มังกรคู่นะครับมังกรคู่ ที่นี่เวลาแห่มังกรจะแห่คู่กัน
จาก ท้าวมหาพรหมนะศิษย์เอกท้าวมหาพรหมนะครับที่จะมาทำการแสดงให้กับทุกท่านได้รับชมในค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมมารับชม นะครับ กับคณะมังกรศิษย์เอกท้าวมหาพรหม เอาละครับเดี๋ยวมังกร จะ ขอเข้าสักการะองค์ศาลหลักเมืองนะครับจากท่าเรือก่อน
นี่ครับ ใครที่ จะจัดงานแสดงนะครับนอกสถานที่นะครับติดต่อ สมาคมอุปกรณ์จีนเฮียเต็กได้นะครับคุณเต็กครับ ติดต่อได้นะครับมังกรคู่นะครับสิงโตมังกรคู่นะครับ อันนี้เจ้าพ่อ นี่เทวดาฟ้าดินนะครับเทวดาฟ้าดินนะครับ ตามมาครับใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กับช่องพงษ์ใจรักงิ้วด้วยครับ กลับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับ พอดีได้ยินเสียง สิงโตมังกรมาก็เลยมาถ่ายทอดให้ท่านดู ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมกัน วันนี้จัดงานแสดงยิ่งใหญ่นะครับมีสิงโตมังกรแห่นะครับคืนนี้เวลา 19 นาฬิกานะครับ จะมีการเชิดสิงโตมังกรแล้วก็ ขึ้นดอกเหมยด้วยนะครับ จะมีทำการแสดงนะครับ เดี๋ยวเราให้ไปชมบารมีเจ้าพ่อหลักเมืองก่อนนะครับ ขอให้เจ้าพ่อหลักเมือง เจ้าพ่อหลักเมืองประโคนชัยคุ้มครองให้ลูกทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ตอนนี้เขาก็ได้เวลาพักกันแล้วนะครับ ก็จะให้ คณะสิงโตมังกรพักนะครับแล้วก็ เตรียมงานคืนนี้กันนะครับ ก็ไปตั้งนะครับ ตั้งซะสวยเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับดูเขาตั้ง เดี๋ยวขอยุติการถ่ายทอดสดสักครู่